จาก EP ที่แล้วนะครับเรานะครับได้สร้างเอเชียขึ้นมานะครับโดยมีประเทศต่างๆและ EP นี้นะครับเราจะมาสานต่อจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้นะครับเรานะครับจะมาทำถ้าเกิดในเอเชียของเรามีสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมานะครับแต่ท่านผู้ชมก็รู้ว่าในเอเชียเรานะครับแทบจะไม่มีประเทศไหนที่มีนิวเคลียร์เลยนะครับนอกจากจีนอะไรเงี้ยแต่เราจะสมมุติขึ้นมาแล้วกันว่าถ้าเกิดมันเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะมีประเทศไหนที่รอดบ้างนะครับเราจะเอานิวเคลียร์ลูกเล็กนะครับผมไม่ได้บอกว่ายิงมาจากประเทศไหนนะครับผมจะทำการลงไปที่ประเทศต่างๆทุกประเทศเลยนะครับ1ประเทศต่อ1ลูกนะครับแล้วมาดูกันว่าประเทศไหนจะเหลือรอดกันบ้างนะครับเรามาดูกันเลยประเทศไทยก่อนเลย ไม่น่ารอดดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอด เวียดนามกัมพูชา มาเลเซียฟิลิปปินส์ ไม่ใช่ฟิลิปปินส์ดิอินโดนีเซีย บรูไนฟิลิปปินส์2อาณานิคมตรงนี้ด้วย เอาไปคนละ1ประเทศแจกปาปัวนิวกินี ประเทศอาณานิคมตรงนี้ด้วย เอาไปเมียนมา เอาไปประเทศละ1ลูกเอาไปแจก ด้านบนด้วยด้านบนด้วยนี่ลาว มาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าเขาจะเอาชีวิตรอดยังไงหลังสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะครับในเอเชียนะครับเรามาดูกันเลยนะครับขอหลันไปที่5ก่อนมาดูนะครับตอนนี้ ทางประเทศไทยเหลืออยู่72คนประเทศเรื่องนี้เริ่มก่อสร้างร่างตัวนะครับเวียดนามนะครับเหลือทางตอนล่างนะครับกัมพูชาเริ่มกระเถิบมาความเป็นจริงนะครับใกล้เคียงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมาเลเซียก็เหลือกระจุกด้านบนตรงนี้นะครับและตอนนี้อินโดนีเซียเหลือด้านล่างตรงนี้นิดหนึ่งครับกำลังซ่อมแซมเมืองตัวเองอยู่นะครับบรูไนเหลือด้านบนฮะประเทศต่างๆเขายังเอาชีวิตรอดอยู่ได้เนี่ยปาปัวก็เหลือนะครับตอนนี้ฟิลิปปินส์ก็เริ่มสร้างตัวขึ้นมาใหม่ฮะได้นะท่านผู้ชมด้านบนตรงนี้นะครับลาวก็ขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับตอนนี้เมียนมาก็อยู่ด้านบนนะครับเรามาดูกันว่าเขาครับจะเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้อย่างไรจะมีประเทศไหนที่ล่มสลายไปจากสงครามนิวเคลียร์หรือเปล่าครับเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเวลานะครับไปเจอกันที่ประมาณ500 ปีข้างหน้านะครับตอนนี้ปี 1,000 ใช่ไหมเราก็เจอกันที่ 1,500 นะครับรอให้พวกเขานะครับได้ฟื้นฟูประเทศก่อนนะครับและเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้ว500 ปีหลังจากสงครามนิวเคลียร์ในเอเชียนะครับมาดูว่าประเทศต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับประเทศไทยนะครับขยับขึ้นมาตอนบนนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โดนยึดอยู่โดยประเทศอันเนี้ยไม่รู้ประเทศอะไรนะครับมันยึดทั้งเอเชียตรงนี้เลยประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับในส่วนของกัมพูชาเนี่ยถูกยึดโดยเวียดนามนะครับเป็นครึ่งประเทศของประเทศไทยปัจจุบันเลยนะครับมาเลเซียก็กินพื้นที่ด้านล่างอยู่นะครับพม่าเนี่ยขยับไป ด้านบนนะครับมีประเทศเกิดมาอยู่หลายประเทศเลยนะครับในส่วนด้านล่างนะครับอินโดนีเซียเนี่ยก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับทำสงครามกับชนเผ่าพื้นเมืองที่กบฏขึ้นมาตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยนะครับก็ บรูไนนะครับก็บุกยึดนะครับประเทศอาณานิคมทั้งหมดในส่วนตรงนี้ที่เกิดใหม่นะครับด้านบนฟิลิปปินส์เนี่ยก็เหมือนจะฟื้นตัวไม่ได้มากนะครับเนื่องจากทรัพยากรที่หายไปจากกัมมันตรังสีเนี่ยทำให้เขาล้าหลังกว่าประเทศอื่นเยอะเลยนะครับ ในส่วนประเทศไทยเนี่ยตอนนี้นะครับโอ้โห ที่ด้านบนตรงนี้มันคือประเทศอะไรเนี่ย ยึดลงมาถึงเอเชียตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าคือเขาคือประเทศอะไรนะครับแต่เขาตอนนี้เขาเป็นเจ้าอาณานิคมตรงนี้ยึดเวียดนามแล้วด้วยโหดมากเลยครับดูดิเขาเป็นเจ้าอาณานิคมตรงนี้นะครับโอ้โหดมากเลยครับท่านผู้ชม ประเทศนี้ท่านผู้ชมอยากให้มันชื่ออะไรอะนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาชื่อนี้ตามชื่อประเทศที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์กันมานะครับเพราะว่าเขาโหดมากเลยนะครับให้ท่านผู้ชมเป็นคนตั้งชื่อแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับการทดลองต่างๆภายในเกมนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ออกไอเดียกันไปได้เลยนะครับเพื่อมีไอเดียอะไรที่น่าสนใจเนี่ยจะได้หยิบมาทำกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดเมื่อผมลงคลิปนะครับมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมเลยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย